ใครที่ไม่ที่ไม่มีเงินสดนะครับ ก็มาดาวก็มาผ่อนนะครับ อยากได้คูโบต้าเลือกคูโบต้านะครับ อยากได้ยันมาเลือกยันมานะครับ ส่วนเรื่องราคาให้ถามก่อนก็ได้ ถ้าไม่มั่นใจ ราคานะครับ ว่าเราราคาที่เซเว่นขายมันอยู่ในงบประมาณหรือเปล่านะครับ ให้โทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ รุ่นนี้ขายยังไง ราคายังไงต้องดาวเท่าไหร่ ซื้อสดมีส่วนลดเท่าไหร่นะครับ ให้สอบถามก่อนเดินทางนะครับ เพื่อเวลาเรามานะครับ เราจะได้รถที่เราอยากได้แน่นอนนะครับ รถจะอยู่ในงบประมาณที่เราตั้งไว้แน่นอนนะครับ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณลูกค้านะครับ ที่อุดหนุนนะครับ วันนี้ห้าคันเลยนะครับ <laughs> ดีใจนะครับ ยิ้มดูแก้มไม่หุบเลยครับ ยิ้มแก้มแทบฉีกนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆครับ จอห์นเดียนะ จอห์นเดีย เอฟ ซี บอกว่า ราคายังไง ราคายังไง อ่ะเจ็ดสิบห้าแรง สี่แสนแปดหมื่น บาท มีตู้แอร์ด้วยนะครับ อ่าห้าสิบแรงนะครับ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับ ชั่วโมงพันกว่านะ อ่ายางก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสวยนะครับ ไม่ค่อยมีตำหนินะ อ่า ไม่มีตำหนินะครับ อ่าแล้วก็เจ็ดสิบห้าแรงก็อ่าไม่แตกไม่ร้าว เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังทุกคันนะครับ อ่าแปดห้าอ่าแปดห้าหน่อยแปดห้าเหลือสองคันนะครับ คันหนึงไปดันดินอยู่ตรงนู้นนะครับ คันหนึงจอดอยู่ตรงนี้นะครับ จัดโปรให้นะครับ เดิมขายอยู่ หกแสน ต้นๆนะครับ อ่าขายโปรไม่เอากำไรเลยนะครับ ก็ ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ เอ็ม แปดห้า นะ อ่ามีอยู่สองคันนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เก้าห้า รีดราคาป้าหยัดป้าหยัดนะครับ นางงามหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ แล้วก็อ่านี่เลยนะครับเจ็ดสิบแรงอ่า ยางสวยสี่เส้นนะครับ แต่ตัวเขาก็จะตามอายุนะครับ ใช้ได้นะ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะซูมให้ดู <laughs> อ่ะแล้วก็อ่ะกลุ่มยันมาอ่ะเหมือนเดิมนะครับ เยอะมากเลยนะครับนี่กลุ่มยันมาเหมือนเดิมเยอะมากเลยนะครับอ่ะจัดโปรให้ทุกคันเหมือนเดิมนะครับ ใครจะรับโปรอาจจะเอาโปรอะไรมั่ง โปรส่วนลดสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาทนะ ยันมามีให้นะครับ บางคันลด หนึ่งหมื่น บางคันลด สองสามหมื่น นะครับ อ่าแล้วก็คูโบต้านะครับ มีส่วนลด